ฮะ ฉันมีกุญแจนะ โอ้เอามาให้ฉัน ฝันกลางวันหรือไงจะเป็นคนแรก
Cool.
โอ้ว้าว มันคือเยลลี่ Pop It เป็นสีรุ้งแล้วก็สวยมากๆด้วย แล้วก็ตลกมันต้องอร่อยมากแน่นอน เจ๋งอะอร่อยสุดๆไปเลย อืม สุดยอด โอ้ยฉันก็อยากกินเหมือนกันนะ ฉันด้วย นี่อย่าแตะต้องนะ โอ้ยเจ็บนะเด็กตะกะเอ้ย แบบนี้ไม่ได้นะ เอากุญแจไปเลย โอ้ขอบคุณ ขอให้ฉันโชคดีเหมือนเอมม่า อยากรู้จังว่าอะไรข้างใน ไม่เข้าใจเลย มองไม่เห็น มาลองจับดูสิ มันรู้สึกลื่นๆแล้วก็เย็นอ้าไส้เดือน ไม่ใช่ที่ฉันนะ โยนทำไมเนี่ย แม่จ๋า นี่มันไส้เดือนงั้นเหรอ มาจากไหนอะทำอะไรสักอย่างสิ แป๊บหนึ่งนะใจเย็นไม่ต้องกลัวฉันเป็นเครื่องดูดฝุ่น ต้องจัดการมันได้ โอ้ยเขายังชั่ว หยุดแล้ว เออ แต่ว่ามีที่ปากเธอด้วย ตรงไหน แม่จ๋า แล้วเข้าจัดการ โอ้ อืมปากฉัน โอ้ย อะไรกันเนี่ย ฮะ ปากใหญ่มากตลกจัง เธอชอบหัวเราะนะใช่ไหม แล้วตอนนี้เป็นไงอะ ฮะต้องอย่างนี้สิ เออฝันร้ายชัด ทำดีมากเมียตลกจังเลย เอากุญแจเหรอ ๆฉันจะเปิดตู้เซฟเหมือนกัน มาดูกันว่าอะไรอยู่ข้างใน แล้วมันคืออะไรอะฉันก็อยากดูเหมือนกันนะ นี่สาวๆหยุดนะ มันคือตู้เซฟของฉัน ฉันจะเป็นคนดูแล้วก็ลองเอง อยากรู้จังว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันดื่มมันเนอะ คิดว่าไม่เป็นอะไรเนอะเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนอะ อ๋อฮะเธอตัวเล็กจังเลย ตลกอะ สวัสดีไหม โอ้ฉันนึกไอเดียที่ยอดเยี่ยมขึ้นมาได้แล้ว เธออยากกระโดดบน Pop It ไหมล่ะ เหมือนทาโพลีนนะ เจ๋งอะดูนี่สิฉันชอบจัง เจ๋งอะสุดยอดไปเลย อะไรอีกอะ เอมม่าดูนี่นะ ตลกแน่นอน บูม เอ้ย อะไรกันเนอะ โอ้ยเธอกัดนิ้วฉันนะ ฮ่าฮ่าเอาไปกินซะเป็นไงอะ ตอนนี้โยนเส้นให้เขาดีไหมมันต้องสุดยอดแน่นอน เอามาเลย เป็นการปะทะกันระหว่างไม้กับไส้เดือน โอ้ย เอาไม่นะเขาเจ็บหรือเปล่านะสงสารนะ แกอยากมีปัญหาใช่ไหมก็เอาไปเลยไอ้ไส้เดือน แล้วเข้ามาซ้ายมาขวาจันเลย เป็นไงล่ะยอมแพ้ซะก็ไม่มีโอกาสแล้ว เก่งมากไหม เสร็จฉันแน่ไส้เดือน ฉันชนะ เราว่าไหมเธอเก่งมากๆ โอ้เย่ โอ้ดูเหมือนว่ายาจะหมดฤทธิ์แล้ว ฉันอยู่นี่เอง เมื่อกี้ตื่นเต้นมากยินดีด้วยนะไหม อ่ะฮะ งั้นฉันขอเริ่มก่อนนะ ไม่ฉันเธอเริ่มไปแล้ว ในขณะที่พวกเขาเถียงกันฉันจะเปิดตู้เซฟเอง ให้ตายเถอะมันคือเนื้อดิบ แย่ที่สุดเลย น่าขยะแขยงใช่ไหมกัดไม่เข้าด้วยซ้ำ พอกันทีฉันไม่กิน เอาส้อมกับมีดไหมล่ะเอาไปสิเพื่อน ขอบคุณนะให้ตายเถอะฉันไม่อยากกินมันเลยแต่ก็ต้องกินก็ได้มาเลยเนื้อดิบจะหั่นแกเป็นชิ้นๆ ตอนนี้แหละ โอ้ดูเหมือนว่าฉันจะหั่นแรงเกินไป ตลกอะไรกันฉันต้องกินมันอยู่ดี โอ้ยเสียเสียจริงๆไม่ฉันยอมแพ้ฉันทำไม่ไหวแล้ว
Come on!
ตาเธอ ก็ได้มาดูกันว่าอะไรอยู่ข้างใน มันคืออะไรอะ อ๋อฮะเจ๋งจังมันคือไม้กายสิทธิ์อะ แล้วต้องใช้ยังไงอะ เธอนี่เบ้อจังเธอต้องโบกนิดสะบัดหน่อย
Okay.
โบกนิด โอ้แม่จ๋าฉันกลัวไฟ เมื่อกี้มันคืออะไรอะฉันรู้สึกอะไรไม่ไหมโอ้ไม่นะเสื้อยืดของฉัน เธอทำมันเป็นรูเลย ให้ตายเป็นเพราะเอมม่าเธอบอกให้ฉันโบกนิดโอ้ หน้าฉันน่ะให้ตายอ๋ออยากรู้จังว่าอะไรอยู่ในตู้เซฟของฉัน โอ้ว้าวมันคือไอศครีมสตรอเบอรี่ที่ฉันชอบที่สุดเลย ฉันชอบมันมากๆ เออ แต่ว่ามันตักออกมาไม่ได้อะ
No.
ฉันเข้าใจแล้วต้องใช้ช้อนที่ใหญ่กว่านี้ แบบนี้แหละตอนนี้ฉันก็มีไอติมแท่งแล้ว แถมแบบนี้ยังมีได้สวยด้วยนะเนี่ย
Hey!
ขอฉันลองบ้างสิ เอาล่ะฝันกลางวันหรือไงฉันจะกินมันเอง ให้ตายเธอไม่ยอมแบ่งเราอะ นี่มันอร่อยเกินบรรยาย โอ้ยฉันรู้สึกหนาวอะพวกเธอไม่คิดอย่างนั้นเหรอ โอ้ไม่นะเอมม่า เธอถูกแช่แข็ง โอ้มันก็ยังสิทธิ์ไง ใช่แล้วตอนนี้แหละเอมม่าทนหน่อย เป็นไงแล้วเข้า โอ้ฉันรู้สึกอุ่นขึ้นเยอะโอ้แต่ว่าฉันรู้สึกเหมือนมีไฟบนหัวช่วยด้วย โอ้นี่แหละโอกาสของฉันในการย่างเนื้อแป๊บนึงนะเอมม่าอดทนไว้ก่อนถ้าถามจริงเถอะแล้วเข้าช่วยด้วย โอ้สมบูรณ์แบบขอบคุณนะ เธอนี่เจ๋งมากเลยอะ เออ และเนื้อก็อร่อยมากด้วย เจ๋งอะฉันหิวสุด เออเธอทำให้เรากลัวนิดหน่อยอะ ๆอ๋อครั้งนี้คืออะไรนะ ไม่เป็นเธอแล้วกัน เออได้เลย ว้าวโชคดีจังเลยครั้งนี้อะฉันได้ดื่มมิลค์เชค
No.
อย่าเข้ามาใกล้นะ มันเป็นสำหรับฉันคนเดียวมันนี่เลย โอ้ใช่สลัดเข้มข้นจริง น่ากินน่ากิน ๆเอ้ยไม่มีทางอย่าแม้แต่จะคิดฉันฝันกลางวันไปเลย ขี้งกเอ้ยฉันสอนบทเรียนให้เขาเอง โอ้ไม่นะหยุดนะฉันเปียกไปหมดแล้วโอ้ไม่มิลค์เชคของฉัน ให้ตายมีอาทำให้รอดแน่ อ่าช่วยด้วยฉันขอโทษ ในขณะที่พวกเขาวิ่งไล่กันมาดูกันว่าฉันได้อะไร ปลาดิบอเหม็นชะมัดเลยทนไม่ไหวแล้ว ต้องรีบโยนมันทิ้งตอนที่ไม่มีใครเห็นนะ โอ้นี่ไงถังขยะ ทำอะไรเราเห็นทุกอย่างนะ โอ้ฉันทำไม่สำเร็จนะ พวกนั้นจับได้ฉันไม่อยากกินจริงๆนะมันแย่มาก ฉันจะอ้วกแล้ว กลิ่นเหม็นชะมัดจัดการเร็วๆสิ โอ้ยเธอก็พูดง่ายสิ อ้าม โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยเห็นไหมฉันกินหมดแล้วในสองวิตกใจเลยสิมันแย่มากเอาไปเลย ตอนนี้ก็ตามมีอาแล้ว ใช่แล้วอยากรู้จังว่าอะไรอยู่ข้างใน อืมไม่ได้ยินอะไรเลยงั้นมาเปิดมันกัน อะไรอะแค่ลูกกวาดอันเดียวเองเหรอ น้อยมากแต่ยังดีกว่าไม่มีเลย อืมอร่อยจัง โอ้อะไรกันเนี่ยไม่อยากจะเชื่อสุดยอดไปเลยในแขนของฉันสิมีขนมเต็มไปหมด นี่มันมหัศจรรย์มาก โอ้ขอฉันอันหนึ่งได้ไหมเอาไปสิ เจ๋งอะขอบคุณนะ โอ้อร่อยจังเลยโอ้โหดูสิฉันเต็มไปด้วยลูกกวาดเหมือนกันเจ๋งมากไหม เอ็มม่าอยากลองปะ ไม่ล่ะเพื่อนๆรู้อะไรไหมมันเยอะมากเลยเนอะ เออขอฉันขอฉัน เอาสิมิอาขอบคุณ โอ้โหอะไรกันเนี่ยนูเทลล่าเป็นของที่ดีมากฉันชอบมันสุดๆเจ๋งอะฉันก็อยากกินเหมือนกัน อย่าเข้ามาใกล้เลยนะ เออเล่นของฉันอาจจะเลียถึง ใครช้าก็อด สุดยอดโทษทีนะไมค์ ฉันหยุดไม่ได้แล้ว โอ้ยังมีตั้งเยอะเลยนะเนี่ย โอ้ไม่มือฉันติดอยู่ในขวดทำไงดีอะพวกเธอช่วยฉันด้วยตอนนี้เราจะช่วยเธอเองอีกนิดเดียว โอ้ในขณะที่มีอาไม่อยู่มาลองนูเทลล่ากันดีกว่า เห็นด้วย อร่อยจังเลย โอ้ยหัวฉัน โอ้เออสวัสดีมีอา ดูเหมือนว่าหัวฉันจะเจ็บมากอะ โอ้ย เราเข้าเอ็มมา ในที่สุดฉันเราไม่ไหวแล้ว โอ้นี่มันสนอยชัดๆเลย ชีสนี้ไม่กลิ่นเหมือนส้นเท้าของคุณยายอะ ฉันต้องกัดมันจริงๆอะ เออฉันจะอ้วกแล้ว ให้ฉันช่วยนะ ไม่ไม่ต้องขอร้องล่ะ เออไม่ เออโทษทีแต่ฉันเราไม่ไหวมันตลกมากเธอทำได้ยังไงกัน นี่อย่าทะเลาะกันนะได้เวลาเปิดเซฟแล้ว เห็นด้วยฉันรู้สึกว่ามันมีอะไรสักอย่างเออ ตัดสินใจแล้วหนูอยากกินแซนด์วิชแสนอร่อย มันง่ายเหมือนปอกกล้วย เอามือออกไปเลยนะ เขาไม่สอนกันหรอว่าให้คนแก่ไปก่อนนะ ย่าจะทำแซนด์วิชเป็นคนแรก หลังจากนั้นพวกเธอค่อยทำ ย่าต้องการขนมปัง แล้วนี่คืออะไรเนี่ย โอ้ แม่จ๋าทำคนแก่กลัวได้ยังไง ขอบใจจ้ะ แล้วย่าถึงไหนแล้ว จริงด้วยต้องทาเนยถั่วบนขนมปังปิ้ง และจากนั้นเพิ่มแยมหวานๆลงไป เยี่ยมมาก ฉันเพิ่งนึกอะไรที่สุดยอดได้ ฉันจะทำเมกาแซนด์วิชหลายๆชั้นเลย เป็นไงล่ะ และจากนั้นก็ชีสและก็แฮม หั่นส่วนเกินออก และจากนั้นฉันต้องการมายองเนสเยอะๆมากๆ ราดลงไปบนแซนด์วิช เยี่ยม ต่อไปฉันต้องการใช้ชีโตสหนึ่งถุง ฉันต้องมีธุระกับมันสักหน่อย สับไปตามที่อาจารย์สอนมา เธอเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กๆแล้ว เรียบร้อย ต่อไปเอาชีโตสมาโรยที่แซนด์วิช โอ้ว้าวสีออกมาเจ๋งมาก ต่อไปเราต้องตั้งกระทะบนเตา เทน้ำมันลงไป โอ้แบบนี้คงใช้เวลาถึงปีหน้า ดีขึ้นเยอะ นี่สิคนละเรื่องเลย จากนั้นใส่เมกาแซนด์วิชของเราลงไป แล้วที่เหลือก็ค่อยๆทอดอย่างระมัดระวัง นั่นมันสูตรอาหารสำหรับเด็กอนุบาล ตอนนี้ฉันแสดงของจริงให้ดู ก่อนอื่นต้องรีดแป้งให้เป็นแผ่น เติมสีผสมอาหาร และจากนั้นเอาทุกสีมาซ้อนกัน แล้วก็เอามาวางที่แม่พิมพ์ เอาเข้าเตาอบแล้วก็รอ แมรี่ ตอนนี้เธอควรดูแซนด์วิชของตัวเองก่อนนะ ไม่งั้นมันจะไหม้ โอ้ จริงด้วยได้เวลาเอามันออกมาแล้ว ค่อยๆ ค่อยๆ โอ้เย่ นี่เป็นแซนด์วิชอันแรกของฉันเลย และมันก็ออกมาดีมาก มาเต้นกัน เต้นตามหนูนะ เจ๋งมาก อย่าเพิ่งรบกวน ขนมปังสายรุ้งของฉันสุกแล้ว ดูนี่สิกลิ่นหอม และจากนั้นมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ใช่แล้วทุกคนช็อกมาก ฉันเข้าใจ แข่งกับฉันมันยากนะ ต่อไปฉันต้องการชีสสีรุ้ง อะไรจะดีไปกว่าแซนด์วิชกับชีสล่ะ แถมมันยังมีสีสันอีกด้วย เป็นขนมปังชิ้นที่สองแล้วก็เสิร์ฟได้ หนูน้อยเคสฉันต้องการชนะนะ โอ้ว้าว ของอร่อยเยอะแยะเลย เริ่มจากสีแดงแล้วกัน มันดูน่ากินสุดๆ โอ้โห เจ๋งไปเลยแล้วก็อร่อยมากๆด้วย โอ้เผ็ด เผ็ดจังเลยอะแม่จ๋าหนูไม่กินอีกแล้ว และอะไรอีกนะ โอ้โห อันนี้สิดูเรียบง่ายและก็น่ากิน ใช่ เหมือนมื้อเช้าแบบดั้งเดิม แล้วเรามีอะไรอีก โอ้ว้าว นี่เป็นครั้งแรกเลยที่หนูได้เห็นแซนด์วิชสีรุ้งแบบนี้ วิเศษมากมันสวยจังเลย แล้วก็อร่อยมากๆด้วย ผู้ชนะคือเชฟและขนมปังสายรุ้ง ฉันเหรอ ไม่อยากจะเชื่อ ฉันรู้อยู่แล้วแหละว่าฉันเก่งนะ ไม่มีใครเทียบ และครั้งนี้หนูต้องการเฟรนช์ฟราย เชฟ หนูเห็นว่าเชฟทำได้ดีที่สุดเลย และคุณย่าด้วย พี่สาวหนูเชื่อในตัวพี่นะ เอาเราจะเริ่มจากตรงไหนดี โอ้ น้ำมันไง ฉันต้องการเยอะๆ ใส่ลงไปในกระทะ จากนั้นเปิดถุงมันฝรั่งทอด แล้วก็ใส่ลงไปในน้ำมันเยอะๆเลย ช่วยด้วยฉันถูกน้ำมันโจมตี เชฟช่วยย่ายกหน่อย แมรี่หมอบลง พอแล้วพอแล้ว หยุดค่ะ โอ้ไม่นะ มันฝรั่งของหนู มันพังหมดแล้วฉันแพ้ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ฉันไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ในกระเป๋าต้องมีอะไรสักอย่าง ไม่ไม่ใช่อันนี้ มันอยู่ไหนนะ โอ้เจอแล้วกล่องเฟรนช์ฟรายจากแมคโดนัลล์ใส่มันฝรั่งทอดลงไปเลยถึงมันจะไหม้ก็ตาม เคทก็ไม่สังเกตเห็นหรอก ใช่แล้วเธอคิดได้ยังไงกันเนี่ย เดี๋ยวฉันจะแสดงวิธีทำเฟรนช์ฟรายที่ถูกต้องแบบต้นฉบับให้ดูนะ ฉันต้องการเครื่องมือแบบอาชีพในการหั่นมันฝรั่งอย่างรวดเร็ว โอ้สมบูรณ์แบบ จากนั้นใส่เข้าไปในเตาอบได้ เจ๋ง ขอบคุณ แต่ย่าจะหั่นมันเป็นฝรั่งกลมๆ แต่ยังไม่หมด ย่าจะทำหน้ายิ้มด้วย เพราะว่าย่าอยากให้หลานของย่ายิ้มอยู่เสมอ เป็นไงล่ะ เธอต้องมีความสุขแน่นอน หลานของย่าต้องชอบ จากนั้นใส่ไปในกระทะไปทอด คุณย่าเก่งจังเลยค่ะ ใช่แล้วขอบคุณจ้า และจากนั้นพอมันทอดแล้ว เราก็มาทำซอสแสนอร่อยกัน เราต้องการโยเกิร์ต และก็ผักชีอีกนิดหน่อย ใส่ลงไปในจาน และก็สามารถเสิร์ฟได้ คุณพ่อแต่มันเสียงอะไรเนี่ย อ๋อเตาอบของฉันเองค่ะ ไม่ต้องตกใจนะ มันฝรั่งสุกแล้วกลิ่นหอมน่ากิน ฉันต้องทำซอสที่ดีที่สุด ฉันต้องการเครื่องปั่นและก็มะเขือเทศสดๆ จากนั้นก็ปั่นให้ละเอียด เยี่ยมมาก ซอสมะเขือเทศแบบธรรมชาติพร้อมแล้ว จากนั้นเติมเกลือหยาบเล็กน้อยเพื่อตกแต่งจาน เท่านี้ก็ลองได้ ออกมาดูดีมาก หวังว่าเคทจะรู้นะ โอ้ว้าว มันฝรั่งทอดของโปรดเลย แต่ว่าคืออะไรเนี่ย มันไหม้เหรอ หนูจะไม่ลองเด็ดขาด ไปกันต่อ โอ้ว้าวอีโมจิมันฝรั่ง หนูชอบมากๆ ต้องลองแล้ว ตอนนี้แหละมาลองกัน เออทำไมซอสแย่ขนาดนี้ ผักชีงั้นเหรอ หนูเกลียดผักชี เสียใจด้วยนะคะคุณย่า เอาล่ะ อะไรต่อ มาลองมันฝรั่งทอดของเชฟกัน โอ้โห เจ๋งไปเลย นี่เป็นครั้งแรกที่หนูได้เห็นอะไรแบบนี้นะเนี่ย มาลองกันกับซอส
Oh my.
ว้าว อร่อยจัง แน่นอนจานนี้ชนะ และอีกครั้งเย่ และครั้งนี้หนูอยากกินไข่ดาว มันง่ายมากเลยใช่ไหมคะพี่สาว คุณย่าก็มีประสบการณ์มากมาย และเชฟก็เป็นมืออาชีพ แมรี่อย่าเล่นกับไข่นะ เดี๋ยวก็แตกหรอก ทำอาหารดีกว่า จริงด้วยขอโทษนะคะทุกคน แต่ว่าพอกันทีเราต้องตอกไข่ เออ แต่ว่าเปลือกไข่ตกลงไปด้วยอะ เออ เป็นการเริ่มที่ไม่เลว คิดว่านะ ช่างเถอะ แมรี่ดูนี่นะจ๊ะ เธอต้องตอกไข่อย่างระมัดระวัง แค่นั้นเอง และจากนั้นหลานของย่าชอบไส้กรอกมาก ย่าจะใส่ลงไปด้วย โอ้ โทษทีจ้า ไม่ได้ตั้งใจ ทุกอย่างก็สุกแล้ว สามารถเอาใส่จานได้ ดูสิน่ารักมาก บีบซอสมะเขือเทศลงไปเล็กน้อย โอ้โห คุณย่าน่ารักจังเลย ขอบคุณนะจ๊ะที่ชมแมรี่ เอาล่ะย่ามีเวลาว่างจะถัก knitting สักหน่อย เชฟรออะไรอยู่ล่ะ ก็กำลังทำไข่ดาวยังไงล่ะคะ ก่อนอื่นเราต้องแยกไข่ขาวกับไข่แดงออกจากกัน ด้วยเครื่องมืออันนี้ และจากนั้นก็ตีไข่ขาวให้ฟูจนนุ่มเป็นฟอง โอ้ใช่ มันดูเหมือนเมฆเลย จากนั้นเททั้งหมดลงในถุงทำขนม ต่อไปเอาใส่เข้าเตาอบได้ และตอนนี้ก็เวลาที่สนุกที่สุด เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันกินอะไร คุณย่าได้กินเหมือนกันไหมคะ ย่าก็ได้กิน หนูก็ได้กิน โอ้ไม่นะ ไข่ดาวของหนูมันไหม้หมดแล้วไม่จริง อีกแล้วอะโอ้โห จริงด้วย ฉันมีกระป๋องลูกพีชอยู่ แต่ว่าจะเปิดยังไงอะเร็วเข้าแบบนี้แหละ แมรี่หยุดก่อนเดี๋ยวย่าเปิดให้ คอยดูนะ ง่ายเหมือนปอกกล้วย นี่ไง โอ้ขอบคุณค่ะคุณย่า เอาล่ะ ตอนนี้ฉันต้องการโยเกิร์ต และก็ลูกพีช ฉันเห็นจากใน ติ๊กต็อก นะ เขาทำมันเป็นไข่ดาวปลอมได้ สำหรับฉันมันดูแย่มาก กว่าจานที่สมบูรณ์แบบของฉัน เอาไข่แม่ของฉันออกมาจากเตาอบได้ วางลงบนจาน และจากนั้นใส่ไข่แดงลงไป ฉันเอาข้าวมาทำอะไรนั่นเหรอ ฉันทำการ์ตูนสัตว์น่ารักน่ารักยังไง ดูนะ จากนั้นใส่สาหร่ายลงไปนิดหน่อย มันออกมาน่ารักมาก จากนั้นใส่ผักสดๆลงไปด้วย บรอกโคลีที่ฉันชอบ สวยงามมาก จากนั้นขูดแครอทลงไปนิดหน่อยเพื่อให้มันดูสดใสยิ่งขึ้น ตอนนี้ก็ไปเสิร์ฟได้ ส่วนย่าทำผ้าพันคอเสร็จแล้วให้เชฟ นี่ของเธอจ้าจะได้ไม่เป็นหวัดยังไงเดี๋ยวย่าพันให้นะ อะไรแมรี่ อ๋อแน่นอนย่ามีให้เธอเหมือนกัน หมวกไหมพรมไง เป็นไงล่ะสมบูรณ์แบบ เอาล่ะได้เวลาเสิร์ฟก่อนที่ทุกจานจะเย็นนะ ส้มของหนูพร้อมเรียบรสชาติไข่ดาวแล้ว โอ้โห จานนี้มีไส้กรอกด้วย ของโปรดเลย และใช่แล้ว มาอร่อยจัง คุณย่าเก่งที่สุด หนูมีความสุขมาก ย่าเต็มใจจ้ะที่รัก โอ้โห นี่มันเหมือนภาพวาดเลย ดูเจ๋งสุดๆ เออบรอกโคลี่เหรอเหม็นเขียวมากๆเลย เอาล่ะเหลือจานสุดท้ายแล้ว มันดูไม่เหมือนไข่ดาว อะไรกันเนี่ย แปลกมากเลย แต่ก็ต้องลอง อืม แปลกๆแต่ก็กินได้ ฉันชอบนะ แต่ผู้ชนะก็คือ คุณย่าสุดที่รักของหนู โอ้ย่าเหรอ ย่าเก่งที่สุดเลย